ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ วันนี้พาชมต้น แสงเงินแสงทองค่ะ แสงเงินแสงทองหรือว่ารวยล้นฟ้าค่ะนี่ค่ะ ฟังชื่อก็เป็นมงคลแล้วค่ะ ปลูกไว้เป็นสิริมงคลกับบ้านเราตัวเราค่ะ ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไม้มงคลนี่ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ ถ้าเรารักเราชอบต้นไม้ก็ รักเรา ตอบแทนเราด้วยความสวยงามค่ะ ความสวยงาม เรามาดูเนี่ยค่ะ มาพักผ่อนสายตาเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขนี่คือเขาตอบแทนเราค่ะ ตอบแทนเราก็คือว่า ให้ใบสวยๆเรามานั่งมองแล้วเรามีความสุขพักผ่อนสายตาค่ะเนี่ยค่ะป้าบัวชอบ ดูแล้วสบายตาสบายใจค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าต้นเขาแก่เขาสูงก็ตัดค่ะ ตัดแล้วก็จิ้ม จิ้มลงไปเลยนะคะ จิ้มลงไปแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมีรากให้เรา รากออกมา แล้วก็มีใบ ออกมาสวยงามค่ะ ก็ดูแลก็เนี่ยค่ะ ป้าก็ดูแลแบบง่ายๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นมบูดเนี่ยค่ะ ผสมน้ำรดเข้าไป นะคะ ถ้า ช่วงหน้าฝนก็ดูแลด้วย ไตโคเดอร์มาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ เรารักเราชอบเนาะปลูกไว้ ชื่นชม เวลา ดูโทรศัพท์มากๆนานๆหรือทำงานเหนื่อยๆก็มานั่งดู ทำให้เรามีความสุขเกิดความสุขได้ง่าย ปลูกไว้เป็นมุมที่บ้านเราค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะฝนตกช่วง ประมาณตีหนึ่ง ตกแรงค่ะตกแรง ใบไม้ก็เลยเนี่ยค่ะ สดชื่นค่ะสดชื่นเขียวชอุ่มเลย เขาได้น้ำฝนค่ะน้ำนี่เราลดทุกวันก็ ยังไม่เท่าน้ำฝนถ้าน้ำฝนนี่ <laughs> ช่วงน้ำฝนตกหนักๆก็ทำให้ใบไม้เฉาได้เหมือนกัน เนาะน้ำฝนมันเค็มค่ะ มันเค็ม ถ้านานๆตกทีนี่ทำให้พืชผักและ ไม้มงคลงามค่ะ นี่ค่ะ ป้าบัวก็ทำงานบ้านค่ะทำงานบ้านปลูกผักหลังบ้าน แล้วก็ดูแลไม้มงคลดูแลหลานๆเนี่ยค่ะ คือชีวิตประจำวันป้าค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ มาให้กำลังใจมากดไลค์ให้ป้ากดติดตามค่ะ ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ รบกวนกดติดตามกดกระดิ่ง ไว้นะคะ คลิปหน้าป้าจะมีอะไรให้รับชม ก็ติดตามตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ